สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เปิดไมค์กับพันธุ์ทิตต์ สิรภพธาดานะครับขอบคุณคุณผู้ฟังที่เป็นกำลังใจให้กับพอดแคสต์นี้ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับเราก็นำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเศรษฐกิจและสังคมที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเรามาพูดคุยกันนะฮะ วันนี้ผมไปหยิบ เอาประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงในโลกโซเชียลนะครับก็คือเรื่องของ การทำงานของคน Gen Z การทำงานคน Gen Z ในปัจจุบันอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้กับคนที่มาจากยุค Gen X และก็ Baby Boomer ก็ค่อนข้างมากนะครับในเรื่องของขอบเขตเวลาในการทำงานที่ค่อนข้างจะ ตึงเป๊ะ เช่นจะไม่ทำงานนอกเวลา จะไม่ทำงานในวันหยุดนะครับโทรศัพท์ไปหรือสั่งงานไปในวันหยุดหรือนอกเวลาก็ไม่มีการตอบสนอง จะทำงานเฉพาะที่อยู่ในช่วงเวลางานเท่านั้นอันนี้คือ เป็นพฤติกรรมของคน Gen Z ในปัจจุบัน ซึ่งมันจะแตกต่างจากคน Gen Y แล้วก็ Gen X นะครับแล้วก็ Baby Boomer นะครับยิ่ง Gen ที่ห่างกันมากขึ้นเท่าไหร่ ความแตกต่างในการทำงานและความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นมากเท่านั้นนะฮะวันนี้เราก็จะมาเคลียร์กันครับว่าการทำงานแบบคน Gen Z เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผิดปกติหรือว่าเป็นสิ่งที่คน Gen X และ Baby Boomer ต้องเรียนรู้นะครับ สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงในวันนี้เขาเรียกว่า Quiet Quit ไปติดตามฟังกันเลยครับ สนับสนุนโดย PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ digital marketing ระดับมืออาชีพเอาละครับตามที่ผมเกริ่นไว้ว่าวันนี้จะคุยกันเรื่อง Quiet Quit Quiet Quit ถ้ามองไปในมุมมองของ Baby Boomer กับ Gen X ก็อาจจะได้คำตอบหนึ่ง แต่ถ้ามองไปในมุมของ Gen Z ก็ได้อีกคำตอบหนึ่งนะครับ Baby Boomer Gen X อาจจะมองว่ามันเป็นเหมือนการกบฏเล็กๆนะครับก็คือ ถ้าสั่งงาน ในวันหยุดหรือจะสั่งงานนอกเวลางานเช่นหลังเลิกงานไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้รับการตอบสนองใดๆโทรไปอาจจะไม่รับส่งเมสเสจไปก็ไม่ตอบกลับมานะครับ คน Gen X กับ Baby Boomer เนี่ยเติบโตมาเนี่ยกับความจงรักภักดีกับองค์กร ดังนั้นความจงรักภักดีต่อองค์กรเนี่ยมันจึงเป็นหัวใจสำคัญของการเติบโตของคนในโบราณในยุคโบราณนะ อย่างผมนี่ Gen X เนี่ยผมก็คิดว่าผมก็เป็นคนยุคโบราณคนหนึ่งนะครับ Gen Z ไม่คิดอย่างนั้นครับ Gen Z เนี่ย ที่เขาไม่ตอบสนอง การสั่งงานนอกเวลางานเนี่ยก็เป็นเพราะว่า เขากำลังทำสิ่งที่เรียกว่า work life balance เขาบอกว่าชีวิตของเราเนี่ย ทำงานด้วยหาเงินด้วยแต่ขณะเดียวกันก็ต้องใช้ชีวิตด้วยนะครับฉะนั้น การรักษาสมดุลของชีวิตจึงเป็น พฤติกรรมสำคัญที่คน Gen Z เนี่ย มักจะให้ความสำคัญนะครับ ฉะนั้น Quiet Quit มันจึงเป็นสิ่งที่จะเห็นได้ในองค์กรเกือบทุกๆแห่งนะฮะ ผมเองเนี่ยทำงานด้านไอทีมาตั้งแต่ยุค 90 ความจงรักภักดีต่อองค์กรมันเป็นหัวใจสำคัญ ผมเลือกที่จะเข้าองค์กรที่ผมชื่นชอบ นะครับ องค์กรที่มีสวัสดิการดี มีเงินเดือนดี มีสถานที่ทำงานที่ดี นะครับ มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี เราจะเลือกเราก็รักองค์กรมาก ฉะนั้น ผมจะถูกใช้งานนอกเวลางาน เวลามีโทรศัพท์เจ้านายโทรมาผมต้องรีบรับโทรศัพท์ เพราะว่าถ้า ไม่ตอบสนองมันก็คือความผิด ถ้าผม ถูกสั่งงานแอสไซน์งานไปทำงานในวันหยุด ผมต้องไป นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคสมัยผมนะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นยุค Gen Z เนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมเราถึง ไม่สามารถจะ ส่งแชทไปแล้วก็ให้ทำงานในช่วงวันหยุด ได้ หรือ หลังเลิกงานแล้วขอให้อยู่ต่อเพื่อประชุมต่อทำไมมันถึง ได้รับการปฏิเสธจากคน Gen Z อันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างการทำงานของคน2เจน นะครับ นี่มาดูประเด็นก่อน ว่าทำไมคน Gen Z ถึงทำอย่างนั้น นะฮะ ค่านิยมของคน Gen Z เนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วย แรงกดดันทางเศรษฐกิจที่แตกต่างจากคน Gen X และ Baby Boomer นะครับ จากสถิติ จาก JobsDB นะครับ เขาเผยว่าแนวโน้มตลาดแรงงานยุคใหม่เนี่ย ผู้หางาน ให้ความสำคัญกับ work life balance มากกว่าชื่อเสียงขององค์กรเนี่ยมากถึง 7 เท่า โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z ที่มองหาโอกาสในการที่จะได้โปรโมทได้เลื่อนขั้น หรือว่าได้รายได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นชื่อเสียงขององค์กรเนี่ยอย่าคิดว่าองค์กรใหญ่แล้วทุกคนอยากจะเข้าไป เพราะว่าชื่อเสียงขององค์กรนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือ สวัสดิการและผลตอบแทน คน Gen Z สนใจตรงนั้นนะฮะ นี้ถ้ามองในเชิงลึกอะว่าทำไมเอ๊ะ มันจะไม่มี loyalty กับบริษัทเลยเหรอทำไมถึง ได้ทำ มีแนวคิดแบบนี้นะครับ Gen Z เนี่ยต้องเจอกับอะไรครับ ค่าครองชีพสูงขึ้น เดี๋ยวนี้อยู่ในเมืองเนี่ยนะครับทำงานออฟฟิศเนี่ย เงินเดือน 25,000 เนี่ย เรียกว่าอยู่อย่าง ค่อนข้างจะประหยัดมากเลยนะครับ แล้วยิ่งถ้ามีครอบครัวแล้วเนี่ย เงิน 30,000 เนี่ยอาจจะอยู่ยากเลยนะที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในเมืองนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ตลาดแรงงานมันก็มีความอ่อนไหว เดี๋ยวก็ lay off พนักงานพอบริษัทไปไม่รอดก็ ใช้วิธีกลยุทธ์ก็คือเลิกจ้าง บางทียอมจ่ายเงินชดเชยเพื่อเลิกจ้าง เพื่อที่จะ ไม่ทำให้บริษัทเจ๊ง นะครับฉะนั้นโอกาสในการที่ถูกเลิกจ้างมันมีสูงโอกาสที่องค์กรหรือว่าบริษัทที่ทำงานอยู่จะเจ๊งมันมีสูง ดังนั้น ความไม่มั่นคงทางการเงินเนี่ย มันไม่ได้เป็นหลักประกันอีกต่อไปนะ คือความมั่นคงทางการเงินสมัยก่อนบอกเอ้ยถ้าเราอยู่ธนาคารเนี่ย มันมั่นคงมากยังไง เราก็มีกินมีใช้ไปจนกระทั่งปลดเกษียณเดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะ ธนาคารหลายแห่งก็ lay off พนักงาน นะครับมีโปรแกรมมี Early ต่างๆมากมายเดี๋ยวนี้ก็ บางทีมีเริ่ม Early Retire ตั้งแต่อายุ 45 ก็มีนะครับ แต่ว่ามันก็คงจะไม่ทุกองค์กรแหละมันก็เป็นบางองค์กร นะครับ สรุปว่า ปัญหาทางเศรษฐกิจ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันที่ค่าครองชีพสูงขึ้น เงินในกระเป๋าไม่ว่าจะได้เงินมา เท่าไหร่ก็ตามเถอะมันก็มีค่าลดลงเพราะว่าของมันแพงขึ้น นะครับฉะนั้น พอปัญหาทางเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยไอ้การที่จะมา เลือกองค์กรดีๆเพื่อที่จะอยู่ยาวๆเนี่ย มันก็ยิ่งยากขึ้นมาอีกเพราะว่าองค์กรดีๆก็ยังมีประกาศ lay off พนักงานอย่างต่อเนื่องให้เห็นนะครับฉะนั้น ความไม่มั่นคงทางการเงินจากองค์กรดีๆ มันก็เกิดขึ้นบ่อยบ่อยมากขึ้นนะครับก็เลยจำเป็นที่ทำให้ คนที่ทำงานในออฟฟิศที่เป็น Gen Z เนี่ยต้องหาอาชีพเสริมครับ จะทำงานเสริมฉะนั้นช่วงวันหยุดช่วงหลังเลิกงานมันเป็นช่วงเวลาทองคำสำหรับพวกเขาในการจะหาอาชีพเสริมหรือว่าเรียนรู้อาชีพใหม่ๆนะครับเขายังอยากทำงานอยู่ในองค์กรแต่ถามว่า loyalty กับองค์กรมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับค่าจ้างที่จ่าย เขาต้องหาอาชีพที่2เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้บริษัทเองก็จ่ายเงินเดือนมา ไม่พอกับการใช้งานจะบอกว่าโอ้ยคน Gen Z เนี่ยฟุ่มเฟือยก็ไม่ใช่นะครับ ผม Gen X เนี่ย ถ้าย้อนไปตอนที่ผมอายุประมาณสัก20 27แล้วกัน ตอนนั้นผมกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามหนึ่งนะตอนที่ผมอายุ27นะก๋วยเตี๋ยวชาม30 บาท แต่วันนี้ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเนี่ยในเมืองกรุงเทพเนี่ยนะ อาจจะไปสูงถึง60และ70 บาทสำหรับ ใน เขตอย่างเช่นสีลม สุขุมวิทสาทร อะไรพวกนี้ ฉะนั้นมันแพงขึ้นมาเยอะ ไม่แปลกครับที่คนรุ่นใหม่จะขายออนไลน์คนรุ่นใหม่จะ ขายสินค้าทำอาหารไปขายหรือว่าขายของออนไลน์อะไรต่างๆมากมายนะครับเป็นอาชีพเสริม นะฮะดังนั้น ในแง่ของ เศรษฐกิจเนี่ยก็มีผลที่ทำให้ คนใน Gen Z เนี่ย หวงแหนเวลา นอกเวลางานนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการที่จะพัฒนา ตนเองพัฒนารายได้นะ นี่มันในมุมของเทคโนโลยีล่ะ 25 ปี เกือบ 30 ปีที่ผมทำงานอยู่ในแวดวงไอทีเนี่ย คือ วันนี้คน Gen Z เป็นคนที่เกิดมาพร้อมเทคโนโลยีดิจิตอลทั้งหลาย เกิดมาพร้อมอินเทอร์เน็ต high speed เกิดมาพร้อมกับสมาร์ทโฟน เกิดมาพร้อมกับ การค้าขายอีคอมเมิร์ซนะครับ เกิดมากับโลกดิจิตอล เกิดมากับโซเชียลมีเดีย มันกลายเป็นว่าเป็น native ของมันเป็น tech native ของคนรุ่นนี้ไปแล้วนะ ส่วนทางผมเองเนี่ย แน่นอนผมทำงานสาย IT ก็อาจจะมีความใกล้ชิดกับเรื่องเทคโนโลยี แต่ว่าถ้าคน Gen X กับ Baby Boomer ก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นรุ่นอพยพ นะเป็นคนที่อพยพมาจากยุคเก่าที่ต้องมาอยู่ในยุคของเทคโนโลยี ฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ย เขา สามารถใช้เทคโนโลยีในการสร้างสมดุลชีวิตได้ โดยการที่ work from anywhere ทำงานที่ไหนก็ได้ สามารถใช้แชทเป็น สามารถใช้ cloud storage เป็น สามารถใช้สมาร์ทโฟนถ่ายรูป สามารถที่จะ ใช้แอปพลิเคชันออนไลน์ในการทำงานต่างๆได้ นะครับนั้นเขาก็เห็นว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเข้าองค์กรไหม เราก็ประชุมออนไลน์ก็ได้นะ อยู่ที่ไหนก็ประชุมได้ เขาอยากจะนั่งทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟ อยากตั้งทำงานอยู่ที่บ้าน อยากอยู่ทำงานอยู่ที่ที่ไหนก็ได้ เขาก็สามารถทำงานได้ เพราะว่าเขาคิดว่าพอเข้าไปในออฟฟิศเนี่ย สิ่งเดียวกันที่เขาทำในออฟฟิศคือว่าเขาก็ต้องทำงานส่งอีเมล ประชุมออนไลน์ แล้วทำไมเขาถึงต้องไปทำที่ออฟฟิศล่ะ ในเมื่อ เพื่อนร่วมงาน ในเมื่อเจ้านายก็ยังประชุมออนไลน์กันเลย นะครับขณะอยู่ที่ออฟฟิศ ฉะนั้นเราเปลี่ยนดีกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดเนี่ย ทำให้ Gen Z เติบโตขึ้นมากับช่วงนั้นพอดี นะครับ ก็เลยทำให้เขามองเห็นศักยภาพของการ work from anywhere ทำงานที่ไหนก็ได้ นะครับ ตอนนั้นเด็ก Gen Z อาจจะ กำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับ ก็เห็นว่าเขาก็สามารถเรียนจบมาได้นะ ในช่วงโควิด โดยที่ไม่ต้องเข้าห้องเรียนเลย แล้วพอออกมาทำงาน แรกๆก็ยังต้องทำงานแบบ work from home อยู่นะฮะ ฉะนั้นคน Gen Z เนี่ย เขาพร้อมที่ทำงานในทุกๆที่ทุกๆแห่ง แล้วก็ไม่เห็นแล้วเห็นว่าไม่มีความจำเป็น ที่จะต้อง เข้าไปทำงานที่ออฟฟิศ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง วิธีทำงานในการใช้เทคโนโลยีที่คน Gen Z เขาคุ้นเคย ทีนี้ในแง่ของการทำงานทุกที่ทุกแห่งได้เนี่ย มันก็เกิดปัญหาอีกแล้วครับคุณผู้ฟัง คน Gen X กับ Baby Boomer ที่ใช้เทคโนโลยีแบบนี้เป็นเหมือนกัน work from anywhere work from home ทีนี้ก็เกิดความสะดวกสิครับ จะทำงานตอนไหนก็ได้ ในเมื่อฉันอยากจะแชทคุยกับลูกน้องฉันแชทคุยกับลูกน้องตอน 2 ทุ่มก็ได้นะ ก็ฉันสะดวกแล้วฉันสบาย ฉันไม่ต้องมาประชุมกันฉันจะส่งแค่ข้อความสั้นๆไปสั่งงาน ก็น่าจะทำได้นะ ฉันอยากจะ วิดีโอคอลคุยกับลูกน้องในวันอาทิตย์ แป๊บหนึ่ง5 นาทีก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ การที่คน Gen X และ Baby Boomer เนี่ย ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ ผิดเวลา มันทำให้เกิด การปฏิเสธที่จะรับสายปฏิเสธที่จะตอบแชท ปฏิเสธที่จะรับคำสั่งในช่วงนอกเวลางานของคน Gen Z อันนี้เป็นสิ่งที่สอนให้คน Baby Boomer กับ Gen X ได้รู้นะ ว่าไม่ควรที่จะไปสั่งงานนอกเวลางาน นะครับ การที่พนักงานเนี่ย ทำงานอยู่ข้างนอก เราสามารถตรวจสอบผลงานของเขาได้จากสิ่งที่เขาได้ไปทำนะครับโดยระบบ IT เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะ ตรวจสอบผลลัพธ์การทำงานของเขาได้นะฮะ มันไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันแล้วก็ให้มา interview กันว่าวันนี้คุณไปทำอะไรมาบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดเทคโนโลยีที่เราใช้ในองค์กรเนี่ย มีงานอะไรที่ทำเสร็จแล้ว เทคโนโลยีมันก็จะรายงาน นะครับสามารถรายงานผ่านออนไลน์มาเลยครับว่าวันนี้ทำตรงนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วผลลัพธ์ออกมายังไงก็ประเมินจากเทคโนโลยีจากข้อมูลได้นะฮะ ฉะนั้น ในมุมมองผมนะ ผมว่าคน Gen Z เนี่ย ใช้เทคโนโลยีเก่ง และเขาก็เข้าใจ การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับ work life balance ของเขา มีแต่คน Gen X และ Baby Boomer นี่แหละที่บางทีไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจว่า นอกเวลางานเนี่ย เดี๋ยวนี้คน Gen Z เขาก็ห่วงนะ เขาก็ไม่อยากให้เราเข้าไปก้าวก่ายหรือว่าไปยุ่งนะครับแล้วก็การที่คน Gen Z ทำอาชีพที่2เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก ก็เงินเดือนของบริษัทมันอยู่ไม่ได้อะ จะบอกว่าคุณก็ต้องประหยัดหน่อยสิบางทีมันประหยัดสุดตัวแล้วมันก็ยังอยู่ยากนะต้องมีอาชีพ2นะ ฉะนั้น ความเข้าใจตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผู้บริหารที่อยู่ใน Gen X หรือว่า Baby Boomer ต้องเข้าใจแล้วก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราอาจจะ ค่อนข้างจะรับความรู้สึกอันนี้ได้จากคน Gen Z คือเขาไม่ต้องการ ได้ผู้บริหารที่มาจาก Baby Boomer หรือ Gen X เลย เขาอยากได้ผู้บริหารมาจาก Gen Y หรือไม่ก็มาจาก Gen Z ที่อายุเยอะๆด้วยกัน เขาต้องการคนเหล่านี้มากกว่า เพราะว่า ผู้บริหารที่มาจาก Baby Boomer หรือว่า Gen X เนี่ย ส่วนมากก็จะอายุใกล้ๆ60แล้ว Baby Boomer อาจจะเลย60ไปแล้วเนี่ยแต่อาจจะยังเป็นเจ้าของกิจการอยู่เนี่ย ก็อาจจะมีวิธีคิด ที่ยังโบราณอยู่นะครับฉะนั้นGen Z ไม่ค่อยอยากทำงานด้วยกับ คนรุ่นผมนะครับ ความขัดแย้งอันนี้เนี่ยมันเป็นความขัดแย้งเชิงค่านิยมนะฮะ มัน คนรุ่นผมเนี่ยอาจจะมองว่าการที่ทำงานให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งมันเหมือนกับเราแต่งงานกันน่ะ เราจะต้องดูแลกันไป เราจะต้องอารุ่มอร่วยกันเราจะต้องให้ถ้อยทีถ้อยอาศัย แล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดก็ต้องอดทนกันไป แต่ Gen Z มองการทำงานเป็น contract เป็นสัญญาพันธสัญญานะครับ ต้องเน้นความโปร่งใสค่าตอบแทนต้องเป็นไปตามที่ตกลง เงื่อนไขการทำงานต้องเป็นไปตามที่ตกลงกันในสัญญานะครับ เขาคาดหวังความชัดเจนจากองค์กร นะ ก็อย่างเห็น ในช่วงที่ผ่านมาที่ กรณีศึกษาจากไดกินใช่ไหมครับ ที่ รับปากว่าจะให้ ผลประโยชน์ต่างๆแล้วพอถึงเวลาแล้วเนี่ย ก็มาเปลี่ยนแปลงผลประโยชน์ที่จะได้รับ ก็ทำให้พนักงานไม่พอใจเกิดการประท้วงกัน อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ เราต้องเข้าใจว่า ข้อตกลงมันคือความ สำคัญ ของการทำงานในยุคนี้ มันไม่ใช่เรื่องว่าคุณต้องรักองค์กรคุณจะต้องดูแลองค์กรคุณจะต้องทำเพื่อองค์กร เขาไม่สนหรอกครับ เพราะยุคนี้เขาสนเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องของไม่ผิดระเบียบ ที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกตรงตาม Job Description เขาสนใจตรงนั้นนะครับฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ขององค์กรนะที่ จะต้อง รักษาสัญญาตรงนี้นะครับ การที่ ผมเอาเรื่องของ Quiet Quit มาคุยกันเนี่ย มันเป็นปัญหาที่มันค่อยๆลุกลามแล้วมันก็ลึกเข้าไปเรื่อยๆ แม้ว่าปัจจุบันคนที่เป็นฝ่ายบริหารในยุค Gen X เนี่ยกำลังจะ เกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับ แต่ก็ยัง ส่งต่อวิธีคิดแบบนี้มายัง Gen Y เหมือนกัน คน Gen Y ที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยอาจจะดูเหมือนมีความใกล้ชิดกับ Gen Z ก็จริงแต่เทคโนโลยีในช่วงที่ผ่านมามันทำให้ ช่องว่างระหว่าง Gen Y กับ Gen Z เนี่ยมันห่างกันพอสมควร Gen Y กับ Gen X เนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้กันนะครับ ท่านั้นแกประหว่าง Gen Y กับ Gen Z เนี่ยมันห่างมากกว่า Gen X กับ Gen Y นะเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันล้ำหน้าไปมากเนี่ยมันเลยทำให้เป็นอย่างนั้นฉะนั้นความขัดแย้งในเชิงค่านิยมของคนแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาสำคัญที่องค์กรจะต้องนึกถึงสิ่งเหล่านี้นะครับแต่จริงๆผมว่าปัญหานี้มันแก้ได้ไม่ยาก นะครับถ้าบริษัทหรือองค์กรเนี่ย ยึดถือตาม Job Description แล้วก็ยึดถือตามกฎเกณฑ์ข้อตกลงในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลตอบแทนเรื่องเวลาทำงาน แล้วก็ยึดตาม หลักเกณฑ์นั้นเนี่ย ผมว่าเราก็ทำงานร่วมกันได้ นะครับ ในฐานะคนที่เป็น คนทำงานเป็นฝ่ายบริหารจาก Gen X เนี่ย ผมมั่นใจว่าประสบการณ์ทำงานของคน Gen X เนี่ยน่าจะมีมากกว่าในแง่ของความภักดีต่อองค์กร แต่ในยุค Gen Z เนี่ย เขาอาจจะไม่เคยรับรู้เรื่องการภักดีต่อองค์กร หรืออาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะทำไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จะภักดีได้ไงเพราะว่าปากท้องเศรษฐกิจก็ต้องดูแลใช่ไหมครับฉะนั้นในแง่ของคนที่ ทำงานร่วมกับคน Gen Z มาเนี่ย ผมแค่มองว่า คน Gen X ที่เป็นฝ่ายบริหารเนี่ยพยายามใช้เทคโนโลยี ในการขับเคลื่อนองค์กรครับ ใช้ข้อมูลที่มาจาก การทำงานที่มันอยู่ในระบบ IT อยู่แล้วอยู่ในระบบ ของข้อมูลองค์กรอยู่แล้วเนี่ยประเมินผลการทำงานคน Gen Z จากตรงนั้น นะครับสั่งงานต่างๆเนี่ยให้ระบบเป็นตัวควบคุมการทำงานของ Gen Z บางองค์กรมี ERP บางองค์กรก็มีระบบ วางแผนระบบ การขายระบบต่างๆซึ่ง ระบบเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถจะใช้ control การทำงานของพนักงานได้อยู่แล้ว นะครับพยายามใช้ข้อมูลในการบริหารจัดการมากกว่าใช้ความรู้สึกและการใช้อารมณ์หรือใช้ประสบการณ์นะคำคำหนึ่งที่ห้ามพูดเลยนะครับ เด็กสมัยนี้ คำนี้ห้ามพูดเพราะว่ามันกลายเป็นคำบูลลี่ข้าม generation ไปแล้วนะ ก็เหมือนกับที่เขาบอกว่าทำไมมันมีคำว่ามนุษย์ลุงมนุษย์ป้านะครับ ก็เพราะว่ามันมีคำว่าเด็กสมัยนี้ครับนะ เอาละวันนี้คุยเรื่อง Quiet Quit ไป พอสมควรและคงจะพอเข้าใจนะครับถ้าเกิดคุณผู้ฟังที่เป็น Gen X หรือ Baby Boomer หรือว่า Gen Y นะฮะก็นี่เป็นข้อมูล ในมุมมองของพันธุ์ทิตต์ สิรภพธาดานะครับที่อยากจะให้ หลายๆฝ่ายทำงานร่วมกันแล้วผมเชื่อว่าด้วยระบบทางด้านเทคโนโลยีที่เราเอามาใช้บริหารจัดการองค์กรเนี่ย เราสามารถจะใช้ข้อมูลนั้นในการที่จะ บริหารจัดการดูแลการทำงานของพนักงานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความรู้สึก ไม่ต้องคาดเดานะครับ ข้อมูลมันตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ใช้ระบบเทคโนโลยี ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะแล้วปัญหาของการทำงานข้ามเจเนอเรชันมันก็จะน้อยลง แล้วก็สิ่งที่ต้องยอมรับคือว่า วันนี้ พนักงานเนี่ย เขาหวงเวลา วันหยุด แล้วก็นอกเวลางานเพื่อที่จะไป ทำให้ชีวิตของเขามีความสุขมากขึ้น การทำงานในองค์กรความสุขมันคือหัวใจสำคัญของการทำงานร่วมกันในองค์กรนะครับนะฮะถ้าอยู่ในองค์กรแล้วไม่มีความสุข คุณก็จะเจอ สภาพที่ การทำงานเนี่ยมันไม่ก้าวหน้าไม่มีประสิทธิภาพ นะฮะอันนั้นก็ส่งผลร้ายต่อองค์กรต่อไป เอาละครับ สุดท้ายก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามฟัง มาถึง EP นี้นะครับ คนที่ติดตามมาตลอดก็คงจะทราบดีว่า เวลา Subscribe ไปแล้ว กดติดตามไปแล้ว เวลามีคลิปใหม่ๆ มันก็จะมาแจ้งเตือน นะฮะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะอยู่บนแพลตฟอร์มของ Spotify แพลตฟอร์มของ Apple Podcast นะครับ ก็สามารถจะฟังเปิดไมค์ได้นะฮะนั้นสิ่งที่ อยากจะ รบกวนคุณผู้ฟังอีกนิดนึงก็คือว่า ถ้าฟังแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็น ในช่องของคอมเมนต์ยินดีนะครับ สามารถจะคอมเมนต์ได้ไม่ว่าจะบน แพลตฟอร์ม Spotify หรือ Apple Podcast และตอนนี้ผมมีพอดแคสต์ที่แชร์ไปที่ YouTube PANTIT Academy ด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็สุดท้ายจริงๆนะครับ ฝาก เว็บไซต์ pantitacademy.com แล้วก็ เรามีบทเรียนที่เป็น Master Class นะครับที่ สอนให้กับองค์กรนะครับที่ เรียนกันแบบว่าเป็นระบบปิดนะฮะไม่ต้องเรียนรวมกับใคร สามารถที่จะเอาแผนงานกลยุทธ์ต่างๆ ที่องค์กรใช้เนี่ยมาวิเคราะห์เจาะลึกกันในหลักสูตร Master Class ได้ แล้วก็ถ้าอยากเรียนฟรี เรามี PANTIT Academy e-learning ครับ ไปเรียนกันฟรีๆเลยครับ มีบทเรียนที่อาจารย์ทำเอาไว้หลายบทเรียน หรือถ้าอยากจะติดตาม ข่าวสารต่างๆ ก็ ช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะ YouTube Facebook Instagram แล้วก็ Blockdit ภายใต้ชื่อ PANTIT Academy นะครับ เอาละวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีครับ สนับสนุนโดย PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ digital marketing ระดับมืออาชีพ